วันที่ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดร.สมศักดิ์ วิวิธเกยูรวงศ์ เกษตรและสหกรณ์จังหวัดขอนแก่น ร่วมเวทีเสวนา เกษตรอัจฉริยะเพิ่มทักษะเทคโนโลยี สร้างวิถีความยั่งยืนฟื้นคืนเศรษฐกิจไทย ในกิจกรรม ISAN บี ซี จี Forum สองพันยี่สิบสอง ภายใต้งาน ISAN บี ซี จี Expo สองพันยี่สิบสอง โดยสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดขอนแก่น ร่วมกับขอนแก่น Innovation Center โดยกลุ่มมิตรผล ภาคีเครือข่ายพันธมิตรภาครัฐและภาคเอกชนร่วมกันจัดขึ้น ณ เวทีตึกคอม ถนนศรีจันทร์ อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น
บี ซี จี Model เนี่ยเป็นวาระแห่งชาตินะครับตั้งแต่เดือนมกราคมปีที่แล้วปี หกสี่ นะครับ แล้วก็ ทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เองเนี่ยโดยท่าน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ดรเฉลิมชัยศรีอ่อนเนี่ยก็ได้ตั้งเป็นคณะกรรมการขับเคลื่อนนะครับ บี ซี จี Model ภาคเกษตรเมื่อเดือนพฤษภาคมนะครับ ท่านก็ได้วาง แนวทางการทำงานนะครับเป็นสเต็ปว่าจะต้องทำอะไรบ้างนะครับสำหรับจังหวัดขอนแก่นก็เป็น เป็นอ้อยนะครับกับหม่อนไหมนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในขั้นตอนที่กำลังจะ วางแผนกิจกรรมที่จะลงไปดำเนินการนะครับ
ซึ่งมีผู้ร่วมเสวนาได้แก่ ผู้ช่วยศาสตราจารย์วิชยุทธ จันทรี รองอธิการบดีมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ นายภูวนัยวงศ์สุริยา รองประธานสภาอุตสาหกรรมจังหวัดขอนแก่น นายพรชัยแซ่ลิ้ม รองประธานหอการค้าจังหวัดขอนแก่น นายสิทธิพงศ์ศรีสว่างวงศ์ ผู้อำนวยการศูนย์วิจัยและพัฒนาเมล็ดพันธุ์พืชขอนแก่น นางสาวสุนันทาหมื่นแก้วนภา หัวหน้ากลุ่มยุทธศาสตร์และสารสนเทศสำนักงานเกษตรจังหวัดขอนแก่น และมีนายสุรสิทธิ์เคนพรหม หัวหน้าสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดขอนแก่นเป็นผู้ดำเนินรายการ
จะเห็นว่า ทั้งหมดแล้วเนี่ยเกษตรกรนะครับจะต้องปรับตัวใช้เทคโนโลยีนะครับเพื่อที่จะทำให้ ชีวิตคุณภาพชีวิตของเราดีขึ้นแล้วในขณะเดียวกันเนี่ยสินค้าของเราก็สามารถส่งขายได้นะครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับท่านกสครับ